สวัสดีครับ วันนี้ 30 มีนานะฮะผมอยู่ที่นี่กรมที่ดิน ปากคลองตลาดนะครับ กรมที่ดินสำนักงานกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ เรื่อง การโอน ทรัพย์มรดกในฐานะของผู้จัดการมรดกนะครับ
อ่ะกลับเข้ามาในสตูดิโอนะครับพบกันอีกแล้วสวัสดีครับทุกคนผมธนูทนายความสำนักงานกฎหมายธนูคลิปนี้ EP ที่ 38 มาตอบคำถามที่ว่าผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลเนี่ยสามารถที่จะโอนที่ดินได้ด้วยตัวเองตามลำพังหรือจะต้องให้ทายาทมาเซ็นให้ความยินยอมด้วยนะครับกรณีดังกล่าวอย่างที่ผมให้ดูคลิปไปตอนต้นนะครับได้เข้าไปนั่งคุยกับเจ้าพนักงานที่ดินสายตรงเลยนะครับก็ได้คำตอบมาแบ่งเป็น2กรณีกรณีที่1เป็นกรณีที่มีพินัยกรรมนะครับ แบบนี้ผู้จัดการมรดกจะต้องโอนให้เป็นไปตามที่พินัยกรรมกำหนดเอาไว้เช่น คอนโด300ตารางเมตรย่านสาทรเนี่ย โอนให้ลูกชายคนโต ที่ดินเปล่า300ไร่ที่เขาใหญ่ โอนให้ลูกสาวคนเล็กแบบนี้นะครับผู้จัดการมรดกจะต้องโอนตามนั้นเลยนะครับจะโอนนอกเหนือจากนี้ไม่ได้ 2. เป็นกรณีที่ไม่มีพินัยกรรมหรือ เป็นทรัพย์นอกพินัยกรรมทรัพย์นอกพินัยกรรมเนี่ยหมายความว่ามีพินัยกรรมนะแต่พินัยกรรมดันไม่ได้ระบุนะครับว่าที่ดินแปลงเนี้ยจะโอนหรือว่าจะยกจะให้กับใครนะครับ อันนี้แหละนะครับกรณีที่2เนี่ยแหละเป็นคำถามที่สำคัญที่ผมจะต้องเข้าไปนั่งคุยกับเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ คำตอบ แบ่งออกเป็น แยกย่อยนะฮะออกเป็น2ข้อ 1. ในทางปฏิบัติเนี่ยเจ้าพนักงานที่ดินจะให้อันนี้ขอความร่วมมือแล้วกันนะครับขอความร่วมมือทายาทผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกมาลงชื่อให้ความยินยอมรับทราบ ถ้าในไทยเนี่ยก็ให้ไปลงชื่อต่อหน้าเจ้าพนักงานที่ดินถ้าอยู่ต่างประเทศก็ทำหนังสือให้ความยินยอมแล้วก็ทำ Notary Public ให้เรียบร้อยแล้วก็ส่ง มาที่ประเทศไทยนะครับวิธีการนี้เนี่ย ส่วนตัวผมนะผมมองว่า safe สำหรับผู้จัดการมรดกด้วยเพราะทายาทให้ความยินยอมรับทราบและไม่คัดค้านแล้วเช่น จะโอนขาย ตีใช้หนี้กองมรดกแบบนี้นะครับเพราะว่า หาก อยู่นอกเหนือการรับรู้ของทายาทเนี่ยทายาทก็จะมาฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมภายหลังได้หรืออาจจะฟ้องตัวผู้จัดการมรดกเลยนะครับว่า มีความผิด ข้อหายักยอกทรัพย์มรดกตามประมวลกฎหมายอาญา354นะครับมีโทษจำคุก ไม่เกิน5ปีนะครับซึ่งคดีดังกล่าวอยู่ในเขตอำนาจของศาลจังหวัดนะครับ 2 กรณีที่2เนี่ยนะครับผู้จัดการมรดกโอนได้เองเลยนะฮะตามลำพังเลยนะครับแล้วไปรับผิดชอบเอาเอง นะครับเพราะว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยมีอำนาจจัดการมรดกอยู่แล้วซึ่งจะเป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1719 ขึ้นให้ไว้บนหน้าจอนะครับ แต่เจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยจะให้บันทึกแจ้งเหตุผลว่าที่ขายเนี่ยที่จำนองเนี่ยเพื่อจะนำเงินไปแบ่งปันให้แก่ทายาทหรือเป็นการชำระหนี้กองมรดกนะครับกรณีหลังเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าพนักงานที่ดินเขาก็ไม่อยากทำนะครับเพราะว่าไม่อยากไปเบิกความที่ศาลนะครับอันนี้ก็ รับแจ้งไดเรกมาจากเจ้าพนักงานที่ดินเลยนะครับก็ตอบคำถามตอบคำถามดังกล่าวแล้วนะครับก็หลักๆก็แบ่งเป็น2กรณีกรณีที่มีพินัยกรรมนะครับต้องโอนตามพินัยกรรมเลยนะครับ2กรณีที่ไม่มีพินัยกรรมนะครับตรงเนี้ยจริงๆแล้วสามารถทำได้เองตามลำพังเลยนะครับเพราะผู้จัดการมรดกเนี่ยมีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วแต่เจ้าพนักงานที่ดินเขาก็ไม่อยากให้มีกรณีพิพาทกันเดี๋ยวมาฟ้องร้องกันภายหลังนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ
วิวนี้เป็น มุมด้านหน้านะครับของสำนักงานที่ดินนะครับ น่าจะเป็นโซนปากคลองตลาด หรือเปล่า